วันนี้วันเสาร์ครับ มื้อเช้านี่ฝนตกเนาะ เว้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลมอาจสิแรงเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเฮ็ดงาน ช่วงบ่ายครับ หัวหน้าเพิ่นมาเฮ็ดช่วงบ่าย บรรยากาศครึ้มๆ ฝน ฝนตกมื้อเช้านี่ครับ ช่วงบ่ายก็เซาแล้วล่ะ มาเท เทปูนหยอดรูเนาะครับ ว่าหนึ่งหั้นล่ะ บัดนี้ก็เลย แล้วแล้วก็เลยมาใส่ ใส่ถักทื่อ ใส่อั่น ใส่แฮนดิลครับ ไว้ถ้าตึงสลิงสะพานเนาะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ มื้อนี้เฮ็ดงานครับพี่น้องครับ งานก่อสร้างเกาหลีใต้ครับ บ่ค่อยได้บอกกันจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หัวหน้าก็บ่อยู่ หัวหน้าสั่งงานแล้วก็ไปครับ เพราะว่าคนบ่ออกมาเฮ็ดงานหลายเนาะครับพี่น้อง เป็นวันเสาร์แล้วก็ฝนตกช่วงเช้า ช่วงบ่ายเลยบ่ค่อยมีคนออกมาครับ มีบ่าวบ้านโนนกับรุ่นพี่ครับ กับช่างเหล็ก ช่างไม้แหน่ครับ คนหกสิบเจ็ดสิบก็สิมาอยู่ประมาณจักบ่ถึงยี่สิบครับ ผู้ใดสิมาก็มาครับ ผู้ใดบ่มาก็นอน ผู้ใดอยากได้เงินก็มาครับ งานเกาหลีบริษัทนี้ก็เพิ่นอยากให้มาเฮ็ดงานครับ บริษัทอยากให้เฮ็ดงานทุกมื้อครับ <coughs> ผู้ใดบ่อยากได้เงินก็นอนก็ได้ แต่ว่าก็ไปเอิ้นคือเก่า สุดท้ายก็ได้มาครับ ผู้ใดบ่มาก็เอ่อพักผ่อน ผู้ใดมาก็ได้เฮ็ดงานครับ ก็งานก็บ่ถือกับหนักครับ ส่วนมากสิเป็นวันธรรมดา วันจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็หน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะครับ แต่ว่าวันเสาร์นี่ฝนตกแล้วก็มาลากแยกย้ายกันไปเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนครับ ลางคนก็บ่มาครับ มื้อนี้ถือโอกาสมาเว้าการทำงานของเกาหลีใต้ครับพี่น้องครับ อาจสิมีเสียงลมเด้อ ก็อดสาฟังเอาครับ พู้นปล่อยให้รุ่นพี่เฮ็ดงานอยู่ผู้เดียวงอกๆอยู่ อีสาน <laughs> เดี๋ยวสิไปถ่ายให้มึงครับว่าเลาเฮ็ดหยังครับ เอ้ยบ่เฮ็ดแล้วเนาะสำบายเนาะวันเสาร์เนาะ หัวหน้าก็บ่อยู่ นี่ครับชุด ช่วงนี้อากาศ เออ เกาหลีใต้ก็อากาศเริ่ม อืม โอ้ย ผู้ใดอยากมาว่าซั่น หลบๆอู้ๆว่าซั่น ก็มีบ้างเป็นบางเทื่อล่ะครับ <laughs> บรรยากาศเกาหลีใต้ช่วงนี้นะครับ หลังจากหิมะตกประมาณสี่ห้าเดือนมา เออ สองสามเดือนสี่เดือนนี่แหละครับ ว่ามันก็จำบ่ได้เนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตกครับ แต่ว่าอากาศก็ยังเย็นคือเก่าอยู่ ก็เลยได้ใส่ชุดนี่ครับ ชุดหมีชุด ชุด ถ้าเทียเป็นไข้เป็นหวัดนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่าวมนุษย์ก็ เป็นหวัดครับช่วงนี้ครับ โคโรนาก็หลายครับ โคโรนาบ้านเฮาบ้านเฮาเอิ้นโควิดนะครับ แต่ว่า เกาหลีเอิ้นโคโรนาครับ หลายครับ ก็ safe ๆเอาครับอยู่นี่ก็มีคนติดหายแล้วก็มีครับ อืม ก็ถือว่า ฉีดยา ตามที่กฎหมายของเกาหลีกำหนดครับสามเข็มครับ วัคซีนเนาะครับฉีดวัคซีนโคโรนา บ่าวมนุษย์ก็ฉีดครบสามเข็มแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็รู้จักเจ้าของอยู่ว่า อากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ก็เป็นหวัดครับ แต่ว่าก็สิเซาแล้วครับพี่น้องครับมาเฮ็ดงานคือเก่า สำหรับผู้ใดสิมาก็ ตั้งใจเด้อครับ เพราะว่ารอบนี้มี ยี่สิบสี่ว่าหั้นก็เปิดรับ อุตสาหกรรมครับ เริ่ม ลงทะเบียน สอบเนาะครับ อ่าสมัครสอบวันที่ยี่สิบสี่ว่าหั้นเนาะยี่สิบสี่มีนาแล้วก็สิมีเกษตรปศุสัตว์ เดือนเมษาครับสิเปิดเปิดอีกเนาะบ่าวมนุษย์ก็จำมื้อบ่ได้ เปิดเป็นเกษตรปศุสัตว์ก็ผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานเกาหลีใต้ก็ไป สมัครไว้เด้อพี่น้องครับ สมัครแล้วก็เรียนแล้วก็สอบมาเฮ็ดงานนะครับ ช่วงนี้เกาหลีใต้ก็ สิเข้าหน้าร้อนแล้ว วันนี้มาเทปูน กอกรูนะครับ นี่ครับงานก่อสร้างเกาหลีบรรยากาศฝนตกครับมาทำงานครึ่งวันนะครับ ตอนเช้ามาแล้วได้กลับครับ นี่สายยางมา มาจาก อยู่นู่นครับนี่ สองคนกำลัง ผสมปูนครับ ใส่เครื่อง แล้วก็ ต่อเข้าท่อนี่ครับ ปูนเทปูนไป สุดทางพุ่นครับ ว่าไปสุดแล้ว กด stop นะครับ อันนี้คือการ เทปูนลงหูสลิงนี่คือหูสลิง อันนี้ครับ ต่อไปนี่ ก็จะมีสายยางขึ้นมานี่นะครับ แล้วก็ที่คือเก่าครับ อันนี้บ่าวมนนเฮ็ดนี่สะพานนี่ครับ ตัวสีส้มๆนี่คือ ตัวเลื่อนสะพานนะครับนี่ครับ ลมอาจสิแฮงเด้อพี่น้องมื้อ ลมอาจสิแฮงอาจสิบ่ได้ยิน นี่ครับยืนเฝ้า ถ้าปิด ปิดวาล์วนี่ครับ นี่บรรยากาศวันเสาร์ครับมื้อนี้ คนออกมาทำงานบ่หลายครับบ่ประมาณสิบคนนี่แหละครับ ที่เหลือก็ พากันแก้อยู่ห้องฝนตกซะแล้วเสียเลิกเสีย เสียเลิกว่าซั่นก็เลยบ่พากันมา มีคนไทยมาสี่ห้าคนครับ ที่เหลือก็เป็น พม่าเวียดนามแหน่ นี่ครับเพราะว่าใส่งานบ่าวบ้านโนนมีทั้งพม่าทั้งกัมพูชาเวียดนามคนเกาหลีนะครับ หัวหน้าก็มาสองคนครับมื้อนี้ มาก่อปูนเทปูนนี่ครับ หมู่บ้านนี่บ่าวบ้านโนนเทปูนนี่ครับนี่โอ้ยเมื่อยเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย เทฮอดประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละ จี้ไว้เนาะ อันนี้ก็คุ้ม ผ้ายางไว้ครับ เมื่อคืนนี่ฝนตก ปูนก็แห้งแล้วล่ะมื้ออื่นก็วันหยุด นี่ครับบรรยากาศวันเสาร์ก็ทำงานชิวๆไปนะครับ การทำงานครับพี่น้องครับ <coughs> ฝนตกอากาศเย็นนะครับช่วงนี้ครับ รักษาสุขภาพอย่างน้อยครับว่ามันนก็ อาการ บ่ได้ติดโคโรนาแล้วครับพี่น้องบ่ได้ติดโควิดครับเป็นหวัดธรรมดาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ เป็นหวัดครับก็สิเซาแล้วล่ะครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ที่มาทำงานนะครับ นี่ก็คืองานเกาหลีครับที่บ่าวมนนได้เว้าไปเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคลิปเนาะครับ อ่าสต็อปแล้วครับแล้วบ่าวมนนปิด จากมัดก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ว่าหันสร้างใหม่กับมะเลือ นี่ครับบรรยากาศ การทำงานมนอีเล่ยัง
ยกให้
ยกให้ครับโอ้ หนึ่งหัวหน้าคนหนึ่ง อันนี้บ่าวมนนสิ ว่าหันยัดอันนี้ยัดยากยากนี่ แล้วก็สิตอกหัวนี่เข้าไปแล้วก็ สิได้ดึงนะครับ ดึงสลิง พุ่นแหละครับวันจันทร์พุ่นละมื้อนี้ก็วันเสาร์นี่ นี่บรรยากาศข้างบน ไปสิมาก็ตั้งใจนะครับพี่น้องครับตั้งใจเรียนตั้งใจสอบ ให้มันได้มาครับมาหาเงินนำกัน
นี่ใครอยากได้ทองนี่ทองล้วนๆทองแดง
<laughs> มีท้องกับเกาหลีใต้มีท้อง <laughs> ท้องแดงท้องเหลือง อันนี้ก็ใส่ด้านข้าง
ตก
นะครับอันนี้เป็นด้านข้างยัดสลิงด้านข้างครับ ถึงสะพานด้านข้างนะครับแล้วก็ดึงด้านหน้ามันที่ไปจรดกันพุ่นแหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวมานนท์ขอตัวเฮ็ดงานก่อนเด้อครับพี่น้องครับมีหยังก็เดี๋ยวมาเว้าสู่ฟังว่าหันก็เว้าไปแน่แล้วเนาะ ฝากไว้ซ้ำนี้ครับขอตัวเฮ็ดงานก่อน ปล่อยลูกพี่เฮ็ดงาน เป็นไง ยืนมึง
สามสิบพัน
<laughs> ปลีปลีโอ้
아이 개무슨 새끼들.
<laughs>
หนาปึ้ง
이걸 왜 여기 해놔? 이거 깨야 돼 이거.
บ่
아씨,
누구 해?
양쪽은 양쪽은มัน
이거 깨야 돼 이거. 이거 다 깨야 돼 이거. 이거 씨발 깨면 아주.
야, 아응, 아응.
안 깨도 돼.
아,
아이, 개목대. 이 구멍 여기 있으면 여기 해놔야 되지. 나무를 여기 해놔야 돼. 여기. 개목대 새끼.
하나만?
아, 그래. 똑같아.
똑같아.
똑같아요.
응, 개.
다요? 다 똑같아요.
괜찮아요? 성수.
아.
아이.
<laughs> 안 돼!
하지 마!
안 돼. 스톱, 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 스톱. 사십 분. 사십 분, 사십 분.
얘, 그거 너무 해놓고.
<laughs> 오, 안 할게요. ไปลูกพี่เฮ็ดงานครับ
심하게 해.
เอ้ยคือมันเฮ